ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ตั้งแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำพวกเรา อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เปลี่ยนวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ให้เกิดเป็น โอกาสของการรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็น ปกติ ของ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ดึงดูดบอกเกิด ทุกธรรม ให้เกิดเป็นธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ด้วยการรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้มีจำนวนมีปริมาณ มีอานุภาพที่มากกว่าธรรมอื่น มากกว่าธรรมกิเลส สามารถ ดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมอื่นๆ ธรรมกิเลส เกิดเป็นธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์ ธรรมกิเลส สามารถ อยู่ได้ในท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการ รวบรวมรักษาธรรมกิเลส ในแต่ละ ส่วน ให้มีจำนวนมีปริมาณ ให้มากกว่า BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สามารถทำให้ ทำกิเลสเปลี่ยน BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เกิดเป็นธรรมกิเลส ได้ ธรรมแต่ละธรรม รวบรวมรักษาตัวเอง เพื่อให้สามารถดำรงอยู่ได้ มีตัวตน เที่ยงแท้ ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย เป็นการรักษา ให้ตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลายของแต่ละธรรมการบังคับควบคุมสั่งการ ของธรรมแต่ละธรรม ที่หล่อเลี้ยงประคับประคองดูแลรักษา ให้ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ อยู่ภายใต้แผนผังสำเร็จ เพื่อให้ ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานที่เหมาะสม ในการเดินทางรุกเข้าหาธรรมทั้งหมด เพื่อเปลี่ยนให้เป็นธรรมของตนเอง เกิดเป็นผลลัพธ์ ที่ ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลา ของ แต่ละธรรม ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง ทำกิเลสเกิดขึ้นจาก กิเลส บังคับควบคุมสั่งการ ดูแลรักษาประคับประคองหล่อเลี้ยง สร้าง ให้ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ อยู่ในอำนาจของธรรมกิเลส เกิดเป็นการยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง ธรรมกิเลส BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา บังคับควบคุมสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคอง ดูแลให้ ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้อย่างสมบูรณ์ จากการบังคับ ควบคุมสั่งการ หล่อเลี้ยงประคับประคองดูแลรักษา ให้ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ อยู่ในอำนาจ ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง ให้ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ครูบาอาจารย์ของเรา ท่านได้ ให้ความรู้เราว่า โลกแล้วแต่เรา จะกำกับควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ให้เป็นไปตาม อำนาจการบังคับควบคุมสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง ดูแลจากเรา ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเรา อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จ เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรม ทั้งหมดทุกธรรมให้เกิดเป็นธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ที่เป็นหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเรา ได้ทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริงพร้อมครูบาอาจารย์ของเรา ที่ท่านนำให้เรารับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมดตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ ร่วมกันต่อจ้ะ